สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมไม้ร้านพี่กุ้งกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งไม้ด่างไม้มงคลนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ พาชมคร่าวๆก่อนนะครับ พี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ขอเบอร์ที่โทรติดต่อหน่อยครับ
เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่ ครับ
ครับสวนปลูกเพาะรักนะครับหรือจะสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับ หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
add ไลน์ได้เลย เบอร์นี้นะครับ
มาชมกันเลยครับมีอะไรให้ชมบ้างพี่วันนี้
เดี๋ยวมาเริ่ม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 ตั้งแต่ต้นหน้าเลย อันนี้คือแม่ อันนี้คืออะไรนะ ไผ่
ไข่ฟิลิป
ไผ่ฟิลิปปินส์ครับ
ครับ
มันคล้ายๆใหญ่แย้นะ บางคนเขาก็เรียกใหญ่แย้ลาย แต่จริงๆมันมันไปคือไผ่ฟิลิปปินส์
เปลวสุริยา
กระถางนี้เราเอาแบ่งแบ่งปันกัน ร้อยห้าสิบ เพราะว่าเป็นเป็นกอแล้วกอใหญ่แล้วพอจะเลี้ยงได้ขนาดนี้มันเป็นกอกว่าจะ
ใหญ่มากครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ
เป็นปีเหมือนกันพอจะได้อย่างนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะสกายไลน์
ไม่รู้เท่าไหร่
สกายไลน์เอาร้อยห้าสิบก็ได้ครับแบ่งกัน ราคามันจะได้ เท่าเท่ากันเพราะปกติเราขนาดสกายไลน์อย่างเงี้ยเราจะขายอยู่ร้อยแปดสิบหรือสองร้อย
ราคาตามสภาพเศรษฐกิจ
อันนี้เราเอาแบบลดลงลดลง
ครับ <laughs> ราคาดีมากครับ
ตัวนี้เราไม่เคยเอามา
ราคาตามสภาพอ่าสนแผงสนแผงด่างขาวค่ะ
ด่างขาว
สนแผงด่างขาวนะครับ
ครับปกติเราโทนแผงเนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นแบบสีเขียวธรรมดาเนอะตัวนี้มันมีด่างด้วย คือด่างนี่คือเขาไม่ได้หายไปไหนนะเขาก็จะด่างอยู่อย่างนี้เลย อันนี้ก็ถางละสองร้อย แบ่งปันกัน
สิบสองนิ้วนะครับ
ประมาณ
สิบนิ้วครับสิบนิ้ว
สิบนิ้วครับสิบนิ้ว แต่ว่าพุ่มเนี่ยเขาได้พุ่มอยู่ อันนี้คือไปเปลี่ยนฟอร์มไม้กระถางได้เลย
เขาเลี้ยงมาระยะ
ข้างหลังจะเป็นหมวกจีนหรือเรดาร์สีส้ม เพราะสีของเขามีมีหลายสีอยู่แต่อันนี้เรามาเป็นสีส้ม
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ราคาร้อยห้าสิบ
อืม ราคาดีมาก
ฮะแบ่งปันกัน
ถ้าไซส์ใหญ่เขาขายกันต้องสองพันสามพันนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าไซส์พวกนั้นจะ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 ไซส์เงี้ยถือว่าไซส์ใหญ่อยู่ครับ
แต่นี้ก็ไม่ได้เล็กนะไม่ได้เล็กนะครับ
นี่ร่วมร่วมเมตรนะนะแปดสิบเก้าสิบเซนได้ ต่อไปเป็นตัวนี้
พุตานค่ะ
พุตาน
ดอกเขาจะสวยมาก
สามสีในหนึ่งวัน
ครับ ดอกเขาจะมีหลายสีเวลาเขาคือระยะเวลาของการออกดอกเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จากขาวชมพูอย่างเงี้ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสีเขา
เหมือนดอกเหมือนต้น
อันนี้ยังไม่บานนะคะมันจะบานอันนี้จะบาน
ฝ้ายเลยนะครับคล้ายๆกัน
พอมันบานออกมา
บานเหมือนชบา
อ่าเหมือนชบานะครับ แล้วสีเขาจะเปลี่ยนไปอีก อันนี้กระถางเท่าไหร่นะแม่
ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ครับ ร้อยห้าสิบปกติราคามันจะอยู่ที่ประมาณอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบเอาให้จำง่ายๆเนาะข้างหลังก็ไม้หายากและดอกหอมมาก
ครับ
แต่อันนี้จะแพงหน่อย อันนี้ดอกหอมมากเลยค่ะ แอดมินหอม
อันนี้
ลองดมดูสิคะ
อันนี้อะไรพุทธอะไรนะ
เอ่อพุทธบุญรักษา
เออบุรักษาหอมกลิ่นในไกลๆก็ยังได้กลิ่นเลย
หอมมากครับหอมมากๆเลย
กระถางนี้สามร้อยแปด
บุรักษา สามร้อยแปดสิบ คือฝ่ายจะได้ฟอร์มเนี้ยมันมัน
โคนใหญ่มากแล้ว
แล้วรากก็เริ่มแล้ว รากเยอะอยู่เราไม่อยากเปลี่ยนกระถางเพราะว่าถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วมีมันน้ำหนักน้ำหนักมันเยอะส่งยาก
ส่งยาก
ต่อมา
ข้างหลังเอาข้างหลังก่อนแล้วกันนะอันนั้นเป็นเล็บคุด
เอ่อ เล็บคุดใบเฟิร์น
ใบเฟิร์น สูงอยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบเซนได้
ทานสดได้นะคะ
มันได้มันมันมันได้พุ่มแล้วล่ะครับ
กินได้ด้วยครับ
ค่ะร้อยห้าสิบ
เอาร้อยห้าสิบครับแบ่งกัน ตัวนี้ ตัวนี้เป็น
อ่าส้มส้มกิมจอนะคะไม่ใช่ส้มจี๊ด
อ่ากิมจอ ลักษณะของลูกเขาจะออกเรียวๆ
กิมจอกินทั้งเปลือก
กินได้ทั้งเปลือก คือเคี้ยวมันก็จะมีรสชาติไม่ไม่ขมไม่อะไรกินได้ทั้งเปลือกเลย
อันนี้ห้าร้อยแล้วกัน ขายเท่าราคาส่ง
อันนี้เราเราส่งอยู่ห้าร้อยแล้วก็ขายห้าร้อยเนาะราคาส่ง
ครับ
กิมจอด่างต่อไป
กิมจอ
จะเป็นข่อยข่อยญี่ปุ่น
หอยญี่ปุ่นด่าง
ข่อยญี่ปุ่นด่างตัวนี้เราไม่ค่อยได้เอามานานแล้วเราก็เลยเอามา ตัวนี้กระถางนี้อยู่สองร้อยครับ เพราะว่าฝักเขาจะได้ใหญ่ขนาดนี้คือไปปักเอาไปเอาไปตัดเอาไปขยายได้แล้ว เอาไปขยายพันธุ์ได้แล้วเนี่ยกระถาง เขาเรียกข่อยญี่ปุ่นด่างไอ้ตัวนี้ เป็นเข็มที่เรามาคนก็เรียกเข็มเศรษฐีบางคนก็เรียกเข็มเศรษฐีด่างขาว สังเกตที่ดอกเขาดอกเขาจะสวยนะมันมีสองสี เนี่ยชอบแดดครับเลี้ยงแดดได้เลย อันนี้เราแบ่งปันที่ร้อยห้าสิบกระถางละร้อยห้าสิบมาสองกระถางเนาะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ฝักแคะ เขาเรียกฝักอะไรนะ ฝักแคะ
<laughs> ดีใจแทนเขา
ดีใจแทนค่ะ
กำลังดีใจกับเขาด้วยอันนี้
<laughs> พอได้ทองเลยดีใจ อาจจะไม่รู้ว่าเสียงแทรกหรือเปล่านะครับพอดีมีงานนะครับ
อ่าอันนี้เป็นฝักฝักแคะฝักแคะเราแบ่งร้อยห้าสิบเนาะแบ่งกันปกติเราขายอยู่สองร้อยฝักนี้ยังหายากอยู่ มีมาสองกระถางกระถางละร้อยห้าสิบ
สองร้อยบาทเหรอครับ
ครับ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบพอค่ะ
ร้อย
ร้อย
ราคาดีมาก
ครับ
อันนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะ
ใช่เพราะว่าปกติเราขายอยู่สองร้อยแต่นี้เรามาแบ่งปันกัน
อุ้ยราคาดีนะพี่ แล้วแล้วมีหัวมีโขดด้วยนะครับเอาไปแยกได้เลย
ใช่มีคนเนี่ยเนี่ยสังเกตสังเกตคือไปแบ่งได้แล้ว
มันตัวแคะด้วยจริงๆมันจะแพงกว่านี้
ทำไม ทำไมราคาลงเยอะมากเลยครับแต่ก่อนไซส์นี้ต้องสามสี่ร้อยแต่ก่อน
ลูกค้าร้อนเงิน
ปกติเราขายอยู่ปกติเราขายอยู่สองร้อยแต่วันนี้เรามาแบ่งปัน
ไซส์เนี้ยแพงนะ ครับ
มุจลิน
มุจลินด่าง
ด่างตัวนี้เอาห้าแปดสิบเนาะ
ค่ะ
แบ่งอันนี้ก็แบ่งเหมือนกันครับ
แปดสิบบาทตัวนี้ดอกสีชมพูใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ ตัวนี้มันมีเนี่ยคือความด่างของเขามันก็จะสวยอยู่นะสีมันจัดเลี้ยงแดดยิ่งตัดยิ่งจัดใหญ่เลยอันนี้กระถางละแปดสิบ ต่อไปจะเป็นตัวนี้
ส้มเช้าด่าง
ส้มเช้าส้มเช้าด่าง
แต่หนักอ่ะ
มันเหมือนมันเหมือนกำแพงเมืองจีนเนาะคล้ายๆกำแพงครับ
ส้มเช้าด่างตัวนี้หนักมากครับ
ค่ะเอาสองร้อยพอค่ะ
สองร้อย
สองร้อยบาทนะครับ
คือถ้าจะให้สวยหรือว่าเอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางมังกรหรือเถียงอะไรตั้งไว้มันก็จะสวยอีกอย่าง มาตัวนี้ เขาเรียก
มะนาวค่ะ
มะนาว
มัน
เอ่อมะนาวเทศ
เออมะนาวเทศตัวนี้มัน
มะนาวเทศแคระ แคระด้วยนะคะ
สังเกตการการขยายพันธุ์การการเจริญ
มีดอกเลยนะครับ
มีดอกด้วยค่ะ
เติบโตของเขามันจะเป็นแบบเนี้ย
ลูกก็จะสีแดงๆ
ไม่ไม่มันจะไม่สูงมันจะไม่สูงมาก
ลูกกินได้ไหมครับ
ไซส์
ได้ค่ะแต่ไม่อร่อยเราจะมีตัวใหญ่ด้วยแต่ไม่ได้เอามาเอา
ได้เยอะ ส่วนไม้ไม้ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ฟอร์มหายากไม้ประดับ แต่เขาเขาก็เรียกมะนาวเทศตัวนี้กระถางเท่าไหร่นะแม่
กระถางละร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
เมื่อก่อนเราก็ขายร้อยห้าสิบนี้เราเลี้ยงมาหลายนานหลายเดือนแล้วก็ขายอยู่ร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นเฟิร์น อันนี้เรียกคอบบ้าใบเขาจะแข็งมากเป็นหยักๆอย่างเงี้ยฟอร์มเขาได้เลย เนี่ย ความสวยของเขาเนอะอันนี้กระถางละสองร้อยครับอันนี้มันมาแพงหน่อยแต่เราเลี้ยงไว้นานแล้ว ตัวนี้ก็เป็นเฟิร์นอีกตัวหนึ่ง เนตตี้หรือนิตตี้อะไรเนี่ยแหละครับตัวนี้ตัวนี้ก็สวยอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆใบผักกาดแหละแต่ว่าฟอร์มเขาจะตั้งกระถางละสองร้อยเท่ากัน ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะสวยอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็สองร้อย มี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 มาสามแบบไฟเฟิร์นข้างหลังมันเป็นตัว
อันนี้เป็นปาล์มปานามา
ปาล์มตระกูลปาล์มปานามา
เป็นกอที่เขาใช้ใบไปทำหมวกปานามานะคะ
อ๋อ
ตัวนี้หายากหายากแล้วเขายังขายกันแพงอยู่
ใบแข็งนะครับ
ตระกูลปาล์มใช่เลี้ยง
เขาจะขึ้นเป็นกอตัวนี้
เลี้ยงง่ายร่มลำไร
ตัวนี้เราเอากระถางเท่าไหร่ดีไหม
ตัวนี้ใบใหญ่ขึ้นไหมครับ
อันนี้กระถางละสองร้อยใหญ่กะ
ใหญ่ขึ้น
มันจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้สามร้อยมันจะสูง
อันนี้คือเราไม่เอาให้เกินไซส์จัดส่งครับ
อันนี้สองร้อย
กระถางสองร้อยตัวนี้กระถางสองร้อย
ใช่พยายามเอาไซส์จัดส่งมา
เพราะมันยังจัดส่งได้จริงๆกับฟอร์มไม้กอมันจะใหญ่กว่านี้ข้างหลังจะเป็นตัว
เอ่อจัสมินด่าง
จัสมินด่างตัวนี้เป็นไม้เถาไม้ตระกูลเลื้อย ไม้ทำไม้ซุ้มอะครับไม้ซุ้มดอกเขาก็สวยอยู่นะแต่ใบเขาก็มีเสน่ห์ตรงที่มันเป็นด่าง
สวยนะครับ มีดอกไหม
จัสมินด่างนี่
ดอกสีม่วงๆค่ะ
จัสมินด่างเราเอาเท่าไหร่ดี
จำไม่ได้
เอาเอาเอาตัวนั้นเราสองร้อยแล้วกันปกติเราจะขายอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบละวันนี้เราลด
กอใหญ่แล้วค่ะ
สองร้อยบาทครับ
เออสองร้อยเอาแบบจำง่ายๆเนอะอันนั้นจะเป็น
ต่อมาครับ
มะดูกด่างขาว
มะดูมะดูด่างด่าง ด่างเหลืองป่ะ
เออด่างเหลือง
ครับเพราะว่าด่างขาวอยู่นี่อันนั้นด่างเหลืองสังเกตด่างขาวกับด่างเหลืองมันจะต่างกันนิดนึงคือถ้าขาวมันจะฟอร์มเตี้ย ถ้าเหลืองมันจะฟอร์มสูง
อันนี้ด่างขาวนะ
ด่าง
ค่ะดอก
ครับ
ขาว
เขาจะออกตามซอกใบเหมือนกัน
ขาวก็จะเป็นพุ่มเตี้ยๆหน่อยไม่สูงมากครับ อันนู้นด่างด่างด่างเหลืองด่างเหลืองก็จะสูงหน่อย
ด่างขาว ตัวนี้ด่างเหลืองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ด่างเหลืองเท่าไหร่ครับ
ราคาสองเท่ากัน
สองร้อย
สองร้อยแล้วด่างขาวแล้วครับพี่
ครับ
เท่ากันค่ะ
เข้ากันเท่ากัน
จะได้จำง่าย
เอาง่ายๆวันนี้เราเอาจะเราจะเอาเคสราคาร้อยห้าสิบกับสองร้อยเนี่ยเราเป็นเป็นเป็น
สองร้อยบาทนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ชงโคด่าง
อ่าเสี้ยวค่ะ
อันนี้
เซี่ยว
เสี้ยว
เป็นเสี้ยว
ใช่ไหมครับ
เสี้ยวค่ะไม่ใช่ชงโค
เป็นเสี้ยวด่าง
ดอกออกสีชมพูม่วง
เสี้ยวด่างด่างขาว มันจะออกชมพูอ่อนๆดอก
ชอบแดดนะคะต้องแดดถึงด่างถ้าไว้ร่มจะไม่ค่อยด่างแต่เสถียรแล้วค่ะไม่กลาย
ดอกดอกดอกเขาจะดอกชมพูด่างๆหน่อย
อันนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบ
อ่าร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับตอนนี้เป็นลิ้นมังกรครับ
ตัวนี้เป็นลิ้นมังกร มังกรเงินเนาะบางทีเขาเรียกดับเงิน ตัวนี้เราเอา ร้อยยี่สิบอ่ะเราแบ่งกัน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ครับร้อยยี่สิบ
ต่อมาครับ
ตัวนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ
วาสนาอินเอ้ยไม่ใช่ข่อยอินโดเขียวสุรัตน์
เขียวสุรัตครับเขียวสุรัตหรือคอยอินโด ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบ แบ่งกัน กอแล้วนะเป็นกอแล้ว แล้วด่างสวยด้วยเลี้ยงแดดแล้วก็ด่างสวยเลยตัวนี้นำเสนอเป็นไม้ที่มันยังไม่ค่อยมีเนาะยังไม่มีแพร่หลาย
อันนี้เป็นไม้หายากค่ะชื่อเปลวสุริยา
เปลวสุริยาตัวนี้
เป็นไม้แดดนะคะ
ชอบแดด ตัวนี้เราเอา
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบเพราะตัวนี้ยังหายากแล้วเสน่ห์ของเขาอยู่ที่ดอกเนี่ยดอกเขาจะออกแดงสดออกส้มสดเลย
สวยมากครับ
จริงๆดอกเขาคือตัวนี้
เนี่ยเนี่ยดอกเขา
อันนี้คือใบประใบใบที่เป็นดอก
ใบอ่อนอ่ะใบใบใบสร้างเกสรใบอ่อนตัวนี้นี่ดอกเขาอยู่ประมาณนี้
เป็นไม้พุ่มเตี้ยค่ะ
นี่ที่บานแล้วจะเป็นแบบนี้ อันนี้สองร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ไม้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะหาเป็นไม้หายาก
อันนี้จะนานๆมาที
ไม้นำเข้า เอวาดอร์บูเนาะ
เอ่อ ค่ะเอกวาดอร์บลู
เอกวาดอร์บู
หรือบลูเอกวาดอร์เรียกได้สองอย่าง
มันสลับกันเราจะมันเรียกได้สองอย่างเลยตัวนี้ ตัวนี้
ดอกสีส้มๆกระถางละห้าร้อยค่ะ
ที่เขาเรียกบลูเนี่ยเพราะว่าสังเกตใบของเขามันจะมีสีออก น้ำเงินน้ำเงินเนาะ
เวลาออกดอกสวยมากสีส้มตัดกับสี
ครับ
silver
แล้วใบเขามีความแข็งอยู่ตัวนี้เราเอากระถางเท่าไหร่ห้าร้อยตัวนี้หายากอยู่ แล้วไม้อ่ะ
มีสามช่อนะคะ
ไม้เขาได้กอแล้วเนี่ย
สามช่อ
เอาไปขยายพันธุ์หรือว่าเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง เป็นไม้ประดับสวย
ประดับดีกว่าอย่าขยายเลย
<laughs> เขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
ใช่ค่ะเป็นพุ่ม
ครับ
อันนี้คือ ผักชายาด่าง
คะน้าเม็กซิโกนะครับ
ตัวนั้นเป็นชายาด่าง
คะน้าเม็กซิกัน
เออคณะเม็กซิโกคณะเม็กซิกัน
เท่าไหร่ครับตอนนี้
เท่าไหร่พี่กุ้ง
ตัวนี้เราเอาร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทครับ
ครับเราขายร้อยห้าสิบเรามาแบ่งวันนี้ร้อยหนึ่ง ตัวนี้เป็นโชคเก้าชั้นเรามีมาสองกระถางเนาะ
ก็ชั้น
เราเคยขายอยู่ห้าร้อยแต่วันนี้เราเอามาลดให้เราขายอยู่สี่กระถางละสี่ร้อย
สี่ร้อยเลยนะครับใครเร็วใครได้เลยราคาดีมาก
ครับ เพราะลาย เพราะว่า ลายมันเริ่ม
เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ลายมันเริ่มออกแล้ว
เดี๋ยวพอมันใหญ่มันจะสวยไม่เป็นไรบอกไปแล้ว
<laughs> ถือว่าจัดโปรให้ลูกค้าก็แล้วกันนะพี่สองต้นเหลือ
คิดว่าจะเอาไว้เอง ใช่
ครับมีมีมีมาแค่สองต้น
สองต้นแล้วนะครับ
อ๋อ
สองต้นสุดท้ายสองต้นสุดท้ายแล้วก็ตัวนี้ครับ
มันจะเป็นเอ่อพวก เขาเรียกอะไรอ่ะโฮย่าค่ะเนี่ยมีชื่ออยู่โฮย่า อันนี้เอาแค่ร้อยยี่สิบพอค่ะเนี่ยสองกระถางร้อยยี่สิบเป็น
เป็นโฮย่า
เป็นโฮย่าใบแหลม
เหมาะแหลกแขวนแล้วใบเขาจะเลื้อย
ตัวนี้เหรอ
อันนี้ก็โฮย่ายอดชมพูอันนี้
ครับ
เนี่ยเป็นตระกูลโฮย่าเหมือนกัน
ก็ร้อยยี่สิบ
แต่ใบเขาจะใหญ่กว่าตัวนั้นใบเขาอาจจะเรียว
ค่ะ โฮย่าร้อยยี่สิบหมดเลยแต่อันนี้ก็เป็นโฮย่าใบแหลมใบใบเล็ก
สวยมากครับ
ไม่ได้ใส่มาถ้าใครซื้อ
เป็นไม้แขวนเป็นไม้แขวนได้เหมือนกัน
ใครซื้อมาเดี๋ยวแม่ค้าจะแถม
แถมไม้แถมไอ้ที่แขวนให้รถแขวน
แถมไอเนี่ยลวด
เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นโฮย่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ราคา
ร้อยยี่สิบหมดเลย
ร้อยยี่สิบเท่ากันสามตัวเลย ตัวนี้เป็น
อันนี้คือชาฮกเกี้ยนด่าง
ชาฮกเกี้ยน ตัวนี้ด่าง
อุ้ยสวยมากพี่
ครับตัวนี้ชาฮกเกี้ยน
ชอบแดด ถ้าถ้ายิ่งแดดยิ่งด่าง
ใบเขาสวยเนาะ
อันนี้ไม่ทราบเท่าไหร่
เพราะ เพราะว่าชาฮกเกี้ยนนี่อยู่ร้อยห้าสิบเราขายร้อยห้าสิบมาแบ่งปันกันเพราะยัง
สวยมากครับ
ราคาดีด้วย
หายากไม้ไม้ยังหายากอยู่เนี่ย
ไม่เคยเห็นนะ
อัน
มีมาสองกระถาง
ครับน่าทำบอนไซมาก
นี้มีจำนวนจำกัดนะคะรีบเอฟ
ครับเนี่ยชาฮกเกี้ยน สวยดี
ด่างสวยมากครับ
คล้ายๆคล้ายๆเอญี่ปุ่นแต่ว่าเอญี่ปุ่นมันจะใบเล็กกว่านี่คือใบใบเขาจะนั่นหน่อย
อันนี้ชาฮกเกี้ยน
มีมาสองกระถาง ตัวนี้ยังไม่ได้บอกนะตัวนี้เป็นอากาเว่
อากาเว่ค่ะร้อยยี่สิบเหมือนกัน
อ่าร้อยยี่สิบ
อยู่ในกลุ่มร้อย
ครับ
เอาอะไรกลุ่มให้ให้มันได้ได้กลุ่มของมันตัว
ยี่สิบ
<laughs>
นี้ก็จะเป็นเล็บคุด
เล็บคุด
ทำไมสวยจังเลย
อันนี้สวยมาก
เนี่ยออกเหลืองเลย
สวยมาก
เอาร้อยยี่สิบได้ไหมได้ไหมหรือว่า
อันนี้เอาร้อยเดียวก็พอค่ะ
เอาร้อยหนึ่ง
ทำไมสวยจังเลยครับมันด่างสวยมาก
สวยค่ะ แต่ตัวตัวใหญ่นั่นสองร้อย
มันออก มันออกเหลืองตัวนี้มันออกเหลือง
ตัวใหญ่มีสองช่อ
มันจะมี
อ๋อขึ้นอยู่กับแสงด้วยไหมครับ
เล็บคุดมันจะมีขาวมีเหลืองใช่
ใช่อันนั้นไป
พี่
สถานที่ด้วยครับ
ไว้ในร่ม
คือแดดโดนแดด
เขาต้องแดด
แดดเต็มกับแดดไม่เต็ม
ต้นใหญ่นะครับ
อันนั้นแม่ค้าไปไว้ในร่ม
ต้นใหญ่นั้นจะสองร้อยจะสูงแล้วอันนั้นอยู่ประมาณหกสิบถึงแปดสิบเซนเนาะตัวนั้นสูง
อาจจะบางนิดนึง เดี๋ยวต้นนี้ออกให้ดูนะครับ
ตัวนี้เราอยู่ร่มหน่อยหนึ่งแต่ตัวนี้อยู่แดด
สองร้อยบาท แล้วก็ตัวนี้ครับ
ครับ
อันนี้เอ่อชะลูดช้าง
เออชะลูดช้างตัวนี้ชะลูดช้าง
ชะลูดช้างด่างมาทีไรโดนเอฟทุกทีเลยดอกหอมเป็นไม้โบราณแต่ตัวนี้เป็นตัวด่าง ดอกสีขาวเป็นหลอดหลอด ชะลูดช้างด่าง
เป็นไม้เลื้อยเหมือนกันไม้เถาเหมือนกัน
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้เอาร้อยแปดสิบก็ได้
ค่ะร้อย
ครับ
ร้อยแปด
แปดสิบ
แปดสิบ
สิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายตัวนี้ก่อน ตัวนี้
อันนี้แส้ม้าค่ะ
แส้ม้าหรือว่าหางม้าตัวนั้นเขาก็
แส้ม้า
พอจะเลี้ยงได้ขนาดนั้นก็นานใช้เวลาอยู่นะ
ใช
ตัวนี้เป็นไม้ที่ราคาไม่ตกเลย
่
ใช่ราคาไม่ตก
นะครับบอกเลยว่าราคา
อันนั้นไม้ไม้โชว์หัวครับ
ครับ
ยิ่งโตยิ่งมีราคาอันนี้แม่ค้าคิดแค่สองร้อยพอค่ะ
อุ้ยราคาดีมาก ผมเห็นเขาขายห้าร้อยนะครับไซส์นี้อันนี้คือจริงๆเขาขายห้าร้อยเลย
ใช่ปกติจะขายขาย
เพราะว่าหัวเขาใหญ่แล้ว
โอ้ใหญ่แล้วเลี้ยงหลายเลี้ยงนานแล้วครับหลายปีแล้ว
ตัวนี้แล้วก็เป็นเกล็ดกระหู้ด่างแท้นะครับ
ใช่
ค่ะอันนี้ร้อยห้าสิบ
วางได้เลยครับ
มีมาสองกระถางตัวนี้ราคาละร้อยห้าสิบบาท
ตัวนี้ก็สวยนะครับ
และ
เป็นไม้ที่สวยตัวหนึ่งยิ่งแดดยิ่งสวยเนาะพี่ตัวนี้
กระถางใหญ่แล้วก็มีแต่ไม่ได้เอามา
ถ้าใส่แบบกระถางดินเผาหรือกระถางมังกรอะไรนะสวยมาก
ตัวเนี้ย
เพราะว่าตัวนี้เป็น
ครับ
signature ของที่ที่ร้าน
ถ้าให้โดนแดดหน่อยเนาะแต่ไม่เอาไม่เอาแดดแรงมากนะแต่ให้ขอให้มีแสงนะตัวนี้แดดสีเขาจะสวยสีเขาจะออกเป็นแบบใบอย่างนั้นเลยมันจะออกเหลืองๆนวล
ครับ ต่อมานะครับเป็นอันนี้ก็ก็ได้พี่ยาอินเดีย
อ่าเป็นยางอินเดียตัวนี้เป็นยางด่างชมพูกระถางละแปดสิบด่างขาวก็แปดสิบ เพราะเราเราขายราคานี้เราก็ขายราคานี้อยู่อันไหนที่เรามาเราเราเคยขายอยู่เนี่ยเราก็จะขายราคานั้น
แปดสิบบาทนะครับ
ครับแปดสิบบาททั้งขาวทั้งชมพูเลย
ต่อมาครับ
ตัวนี้มันจะเป็นเล็บคุด
วันนี้
ใบบิด เขาเรียกใบบิด ตัวนี้เราเอาเท่าไหร่ดีแม่ใบบิดสักเอาร้อยห้าสิบแล้วก็ได้ครับมันสูงแล้ว
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับแล้วเราเราเปลี่ยนกระถางให้แล้วตัวนี้ฟอร์มเขาก็สวยอยู่เหมือนกันเนี่ยฟอร์มเขาสวย ตัวนี้เป็นเป็น
กระเทียมเถา
กระเทียมเถาดอกเขาสวยนี่สังเกตที่ดอกปลายดอกเขาก็จะเริ่มเริ่มออกแล้ว
กระเทียมเถา ดอกก็กำลังจะบานพอดีกว่าไลท์จะลงอะค่ะดอกบานพอดี
น่าบานพอดี ช่วงนี้เขากำลังออกดอก
<laughs> เขาจะบานช่วงไหนครับพี่
เอาร้อย ช่วงเนี้ยค่ะช่วง
ช่วงเดือนนี้ครับ
ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราพวกเนี้ยค่ะสามเดือน
ช่วง มกราเนี่ยประมาณสองสามเดือนเนี้ย
ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มออกแล้วตัวนี้เราขายอยู่เท่าไหร่นะแม่
ร้อยยี่สิบพอค่ะ
ร้อยยี่สิบ
ดูมีหลายต้นเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้หายากอีกตัวหนึ่ง
อันนี้สวย
พับ
อันนี้
มาก
จำปี
ทายสิคะอะไรจำปาบอก
จ้ะ
เอาบอกก่อนแล้ว
ไปแล้วจำปีด่าง
จำปีด่างตัวนี้จำปีด่าง
<laughs>
จำปีด่าง
จำปีด่างเขามีหลายตัวแต่ตัวนี้มันมันด่างด่าง
ทำไมด่างสวยจังเลย
สวยอันนี้ต้องเลี้ยงในร่มหน่อยนะคะ
ด่างออกเสถียรแล้ว ขอให้มีแสงอ่อนๆหน่อยเนาะไม่ต้องไม่ได้ไม่แรงอ่ะขอให้โดนแสงได้บ้างแต่ว่าต้องเลี้ยงลึกๆร่มๆหน่อย
ค่ะ
ไซส์ใหญ่มาก
ถ้าข้างร่ม
มันทาบกิ่งมาค่ะ
เลยครับ
สูงร่มๆเมตรนะครับ
ค่ะ
ถ้าใส่กรอบก็ประมาณหนึ่งเมตรตัวนี้
ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ตัวนี้ยังหายากอยู่ราคาอยู่ที่ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทครับ
ครับ
ต่อมาตัวนี้
เท่าเท่ากับกิมจอร์จ
อ่า
อันนี้สวยมากครับ
ตัวนี้ก็จะ
ไม่เคยเห็น
สีเป็นอย่างนี้เลย
สมปฏิพัฒน์สมปฏิพัฒน์
สนปฏิพัฒน์ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ยอดทองสมปฏิ
ครับบางคนเขาเรียกปฏิพัทธ์ยอดทองเนี่ย
ทำไมสวยจังเลยพี่
แต่ต้องเลี้ยงแดด
เลี้ยงแดดเลยนะครับ
สูงอยู่นะครับประมาณเมตรหนึ่ง
แนะนำแนะนำให้ใช่ไอ้ตัวอย่างเงี้ยประมาณเมตรหนึ่งเมตรกว่าเมตรยี่สิบแต่ว่าตัวเราถ้าเราจัดส่งเนี่ยเราสามารถงอพับงอนิดนึง ก็ให้ได้ในขนาดหนึ่งหนึ่งเมตร มันจะส่งได้ไม่ตัวไม่ไม่มีค่าจัดส่งที่สูงมากตัวนี้ก็ อยู่ประมาณเมตรเมตรยี่สิบ
ในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะครับเพราะว่า
ครับ เพราะมันมีข้างหลังมันมีแสงโดนแสงจริงเนี่ยถ้าดูดูจากตรงนี้เอาจากมุมเนี้ยมันจะสีมันจะเป็นอย่างนี้เลย
ของจริงอะสวยมาก เพราะว่า เขาแบบเขาไล่เฉดสีได้สวยมากนะครับ
แต่ต้องเลี้ยงแดดนะครับต้องเลี้ยงแดดเลย
สวย
ไม่ค่อยมีมา
ครับต้องเลี้ยงแดดเลย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้อยู่สี่ร้อย
เท่าไหร่ สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทครับ
ครับ เอาแบ่งปันกัน
ต่อมาครับ
ข้างหลังก็สวยเนาะข้างหลังมันเป็น เหลืองออสเตรเลียไม้ออสเตรเลียตัวหนึ่งที่ดอกเยอะมาก
เหลืองออสเตรเลีย
ให้ดอกมาก
เขาชอบแดดค่ะ
ปกติเราไม่เอาตัวนี้มาเพราะว่าเราเอาตัวที่เราตอนมาสีดอกก็ยังไม่ค่อยออกแต่ตัวนี้ดอกดอกเขาออกเลยเอาแม่มาเลย
ใช่ กระถางเล็กๆยังร้อยห้าสิบเลยค่ะอันนี้สี่ร้อยเหมือนกัน
สี่ร้อยเหมือนกันครับตัวนี้
สี่ร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่
ครับ
ดู
ไซส์ใหญ่เลยครับ
มากๆเลย
โคนโคนใหญ่
คือรากอ่ะเขาล้นกระถางแล้วก้นกระถางแล้ว
สี่ร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่มาก
ก็คุ้มแล้วครับเพราะว่ามันเป็นแม่พันธุ์ตัวนี้มันเป็นแม่พันธุ์แล้วฟอร์มฟอร์มสูงเนี่ยกิ่งมันจะเยอะแล้ว บางคนบอกว่ามันดอกมันจะเป็นยังไงไม่เห็นดอกครับเราเคยเอามา
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะเขาเรียกอะไรนะโชคเก้าชั้นใบสีม่วง
โชคเก้าชั้น
อันนี้มันไปอยู่ในร่มมันก็เลยไม่ค่อยม่วง จริงมันจะออกม่วง
ออกม่วงม่วงเงินเงินนะแล้วแม่เขาใบใหญ่มาก
ปลาที่ร้อยห้าสิบ
ใบใหญ่กว่านี้
ใช่ใบใหญ่มากตัวนี้ใบเบ้อเร่อเลย
ราคาดีมาก
ใบใหญ่แล้วเงาวับเลยครับ
ไซส์ใหญ่มากๆเลยครับ
ส่วนนี้เป็นกุหลาบ
กุหลาบไม่ส่ง
กุหลาบเราไม่ได้ส่งเราขายหน้าร้านเพราะปกติถ้าเราส่งมันมีค่าจัดส่งที่มันมันบางทีไม่เห็นดอกเนาะ
วันนี้ต้นไม้ กระจิกกระจิกเยอะมากเลย
มันแพ็คยากด้วยเนาะพี่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน
กุหลาบเราขายอยู่ ใช่ใช่ เพราะกว่าจะถึงมือลูกค้าเดี๋ยวมันดอกโรยดอกอะไรปัญหามันมีตรงนี้เราเราเลยไม่ได้ส่งเราก็มีมาประมาณนี้
ครับ เราเหลือ ครับเหลือต้นอะไรบ้างครับพี่หมดหรือยังครับ
หมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วเนาะ
เออมันหมดแล้ว
ครับถ้าใครสนใจ
ก็ไลฟ์จนหมดแล้ว
ลูกค้าก็ดูมือ
ครับ <laughs> ถ้าใครสนใจต้นไม้นะครับสวนปลูกพลักนะครับสวนพี่กุ้งก็สามารถ
เพราะ
add ไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูใหม่นะครับหรือใครต้องการหาไม้แปลกไม้สะสมชนิดอะไรก็
ครับ ก็โทรมาถามได้ครับทักได้ถามได้
ทัก ครับโทรไปถามได้เผื่อที่สวนมีเนาะพี่
เพราะบางตัวเรามีไม้จากสวนไม้ที่หายากบางตัวมีแต่ว่าเราเอามาไม่ได้เพราะติดเรื่องสถานที่เนาะ
ครับ ครับพี่
เออถ้าสนใจตัวไหนก็ลองลองสอบถามดูได้
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ